นี่ค่ะทุกคน มันง่ายต่อการใช้ชีวิตมากเวลาไปไหน ไม่ต้องพกแบบที่แบบเป็นตลับเป็นกระปุก หาซื้อง่ายมาก เดินเข้าเซเว่นตึ๊กตึ๊กตึ๊กไปตรงโซนเครื่องสำอาง cushion ของโซล่านะคะ อันนี้ก็คือเห็นว่ามันเหลืออยู่ในเซเว่นแค่2อันก็เลยหยิบมาหมดเลยนะคะ นี่อันนี้ก็คือตัวเนื้อของเขาใช้แป้งเกลี่ยไปเลยนะคะทุกคน รอยสิวนะ เดี๋ยวจะแบบ เอานิ้วแต้มๆแล้วเดี๋ยวทิ้งเขาไว้แบบ แป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยเกลี่ย เอาจริงก็คือใช้แทนคอนซีลเลอร์ไปได้เลยนะคะทุกคน มันแบบเนียนอะ เนี่ยทุกคนมันก็ ง่ายอะจบ เดี๋ยวไปเจอกันตอนไปเที่ยวคาเฟ่เชียงใหม่ อย่าลืมนะคะทุกคนอย่าลืมไป F cushion ของโซล่าแบบซองนะคะ ไปเที่ยวจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องผิวหน้านะคะ
Sola.